สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องปลาปิรันย่าชาแนลครับ มื้อนี้ก็ตามสัญญานะครับเนาะ ผมสิมาเฮ็ดคลิปเปรียบเทียบระหว่างฟิน 115i ตัวหนึ่งจะเป็นล้อแม็กสีดำอีกตัวหนึ่งจะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับเนาะ ก็คือคันสีเขียวนี่เป็นรุ่นรองท็อปครับผม คันสีเทาล้อแม็กสีทองนี่ จะเป็นตัวท็อป แล้วก็สิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า มีกล่องเก็บของใต้เบาะคือค่ายฝ่ายตรงข้ามบ่เพราะว่าเมื่อวานมีลูกค้า คอมเมนต์ถามเข้ามาในคลิปที่ผมลงตัว ธรรมดาล้อสี่ลวดไปนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเบิ่งสีก่อนนะครับ ตัวสีเขียวนี่เป็นสีด้านนะครับ เป็นสีด้าน นะครับ สีด้านสติกเกอร์ลายกราฟิกธรรมดานะครับเนาะ เป็นสีเขียวขี่ม้าครับ แล้วก็เป็นแบบด้านนะครับ เป็นสีด้านนะครับ ไฟหน้าก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ก็เป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ ขอบแต่เป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนล้อแม็ก เป็นแม็ก5ก้านสีดำนะครับ เป็นล้อแม็กแบบอัลลอย5ก้านสีดำ ดิสเบรกหน้ามาพร้อมกับ ปั๊มเบรก1 pot ยางหน้าก็สิเป็นเบอร์70/90ขอบ17นะครับ สำหรับตัวสีเขียวนี่ เป็นตัวรองท็อปนะครับ จะเป็นล้อแม็ก แต่ล้อแม็กเป็นสีดำนะครับ เครื่องยนต์ 115 ซีซี 4จังหวะนะครับ 2 สูบ single overhead camshaft นะครับเป็นรถบังลมครอบครัวนะครับ กันสะเทือนหน้าก็เป็นแบบ telescopic นะครับซับแรงด้วยน้ำมันนะครับเนี่ย ดิสเบรกครับตัวนี้ เดี๋ยวพายางเบิ่งก่อนนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กสีดำครับ ยางกับ80/90 17โช้คคู่ครับ เป็นแบบ unit spring สปริงสีดำ ตัวนี้คือเป็นรุ่นรองท็อปนะครับเด้อ แต่ตัวนี้เป็นสีเขียวขี่ม้า สีด้านนะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบหลอดฮาโลเจน อ่ะมาเบิ่งคันตัวท็อปนะครับ ว่ามันแตกต่างจาก ตัวรองท็อปจังไดนะครับเนาะ นี่คือตัวท็อปนะครับ เป็นสีเทา ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาในส่วนของไฟส่องสว่างก็เป็นหลอดไฮโดรเจนทั้งคันคือกันครับ ขอบแต่ก็เป็นโครเมียมนะครับ ล้อแม็กนี่จะเป็นสีทองครับ สำหรับตัวท็อปนะครับเนาะเป็นล้อแม็กสีทอง มาพร้อมกับดิสเบรกหน้า ปั๊มเบรกหนึ่ง pot คือกัน แต่ว่าล้อแม็กเป็นสีทองนะครับ เป็นสีเงา อ่ะผมสิบอกจุดแรกเลยนะครับ อ่ะตัวท็อปนี่ครับนี่ ตัวท็อปจะเป็นระบบเบรกแบบ UBS อ่ะสังเกตมองมือเบรกหน้าก่อนนะครับเริ่มที่แตกต่างกันกับตัว รองท็อป เห็นไหมครับ ตัวรองท็อปจะเป็น มือเบรกหน้าแบบธรรมดา นี่นะครับได้จุดแตกต่างที่หนึ่ง นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันที่แตกต่างกัน นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาเป็นระบบเบรก UBS นะครับ ตัวท็อปนี่จะมีระบบเบรก UBS นะครับ มีสติกเกอร์ติดอยู่บนโคนหน้าด้านซ้ายว่า UBS นะครับ แล้วก็ ข้อแตกต่างอีกที่สองในส่วนของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์คำว่าฟินของตัวท็อปเนี่ย จะเป็นโลโก้แบบ 3D ตัวนุ่นนะครับ สีโครเมียมเห็นไหมครับ โลโก้แบบ 3D ตัวนูนสีโครเมียม แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เป็นสติกเกอร์คำว่าฟินลายกราฟิกธรรมดาครับเนี่ย นี่คือข้อแตกต่างที่สองนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างที่สามก็คือ นี่ครับ ระบบเบรกตัวนี้เป็นระบบเบรก UBS นะครับ ระบบเบรก UBS เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีสายเบรกเพิ่มขึ้นมา แต่ตัวนี้ก็เป็นเบรกธรรมดาครับนี่ตัวธรรมดาเป็นเบรกธรรมดาจะบ่มีสายเบรก ระบบเบรก UBS ทำงานยังไงก็คือระบบเบรก UBS ของรุ่นตัวท็อปนี่ เวลาเขาเหยียบเบรกหลังเนี่ยเบรกหน้ามันจะเบรกนำครับ ก็คือบอกยังไงมา เหยียบเบรกหลัง เบรกหน้าร่วมทำงานด้วยนะครับแต่ว่าตัวธรรมดานี่ก็คือเหยียบเบรกหลังก็เฉพาะจะทำงานเฉพาะเบรกหลังนะครับ เบรกหน้าก็จะทำงานเฉพาะเบรกหน้า ทำงานอิสระนะครับเนาะ แต่ตัวท็อปเนี่ยถ้าเขาเหยียบเบรกหลัง ดิสเบรกหน้าก็สิ ทำงานนำนะครับแต่ถ้าเขากำดิสเบรกหน้า เบรกหลังบ่ทำงานนำนะครับก็คือทำงานนำร่วมกันเฉพาะเวลาเหยียบเบรกหลังนะครับ ช่วยให้การหยุดรถที่สั้นขึ้นนะครับ นี่คือระบบเบรก UBS เนาะนี่แหละครับข้อแตกต่าง แต่ในส่วนของภาพรวมต่างๆก็บ่มีหยังแตกต่างกันหลายครับ นะครับ บ่ว่าสิเป็นเรือนไมล์ สวิตช์กุญแจคือกันเบิดนะครับเนาะ อ่ะ แล้วมื้อวานผมลงคลิปตัวธรรมดาสองคันนี้ไปนะครับ ตัวธรรมดาไป ลูกค้าถามว่าใต้เบาะมีกล่องเก็บของบ่นะครับ FC เพิ่นถามเข้ามา อ่ะ เดี๋ยวผมสิมาเปิดให้เบิ่งเลยครับ กล่องเก็บของกะซ้ำๆกันกับค่ายตรงข้ามนะครับ ทางค่ายคู่แข่งกะประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับ นี่เด้อครับเด้อ มาตอบคำถามให้แล้ว เปิดให้เบิ่งเลย เพิ่นถามมาว่าใต้เบาะมีกล่องเก็บของไหมว่าซั่น นี่ครับ ถังน้ำมันก็บรรจุได้ 4.2 ลิตรเด้อครับเด้อนี่ อ่ะ นี่นะครับ ในส่วนของใต้เบาะ มีกล่องเก็บของคือกันเด้อครับ ขออนุญาตปิดนะครับผม อ่ะ สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาครับ อ่ะ สำหรับรุ่นรองท็อปนี่ คันสีเขียวนี่ ราคาเงินสดอยู่ 50,000 บาทนะครับผม แต่สำหรับรุ่นท็อปคันนี้นะครับเนาะ ราคาเงินสดอยู่ 51,500 นะครับ สองคันนี่ รองท็อปกับตัวท็อปราคาต่างกันอยู่ 1,500 บาทเด้อครับเด้อ สำหรับในราคาเงินสด เอา มื้อนี้ผมก็มาถ่ายตัวท็อปกับตัวรองท็อปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หลังจากเมื่อวานผมลงคลิปตัวล้อสี่ลวดไป ทั้งสองคันมีระบบสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้าทั้งสองคันนะครับเด้อ สตาร์ทได้สองระบบนะครับเนาะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะสามารถขันน็อตสามตัวนี้ออกครับ ขันน็อตสามตัวนี้ออกใส่ตะกร้าหน้าได้เนาะครับเนาะ ใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับ เป็นรถครอบครัว เอา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาถ่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน รถประหยัดน้ำมันสไตล์ครอบครัวให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันนะครับ เอา เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องปลาปิรันย่าให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ